Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในชาวธาตุดินด้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกันย์ และชาวราศีมังกร ประจำช่วงเดือนธันวาคมกันนะคะ วันนี้เรามาดูดวงชะตาคนที่เกิดในชาวธาตุดินกันนะ ว่าดวงชะตาความรักของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ชาวธาตุดิน ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงเนี่ย ก็อยากให้ทุกๆท่านนั้นนะคะ ได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆชาวธาตุดินนะคะ เรามาเริ่มดูพลังงานโดยรวมของคุณก่อนนะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้เป็นอย่างไรบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยเห็นถึงพลังงานของตัวคุณเนี่ยที่มีความยุ่งๆมากๆเลยนะคะ มีหลายอย่างให้เราต้องรับผิดชอบ มีหลายเรื่องให้เราต้องได้จัดการ หลายท่านเนี่ยทำงาน2อย่างในเวลาเดียวกัน ทั้งอาชีพหลัก อาชีพเสริม หรืออาจจะหมายถึงการทั้งทำงานประจำ ทำงาน OT ล่วงเวลานะคะ หรือว่าใช้เวลาที่มีวันหยุดเยอะๆเนี่ยเพื่อที่จะเก็บเกี่ยว หรือว่าเป็นช่วงแห่งการกอบโกย หากเราทำงานวันหยุดเราก็อาจจะได้มากขึ้นได้เป็น2เท่า3เท่า3แรงนะคะ เราก็จะใช้เวลากับการทำงาน หรือใช้เวลากับการ ทำอะไรที่มันมีคุณค่า ทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันสร้างรายได้ สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเนี่ยมากขึ้นนะคะ ยิ่งถ้าใครเนี่ยมีเวลาว่างหรือทุกอย่างมันเริ่มลงตัวแล้ว คุณก็จะมีพลังงานที่เรารู้สึกกระหายโหยหาอยากได้อยากมีนะคะ พยายามที่จะสรรหาอะไรมาทำเพื่อให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าไม่ว่างนะคะ ก็จะมีความขยันขันแข็งมากขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมนี้เนาะ เพราะเราอาจจะมองเห็นถึงโอกาส มองเห็นถึงการที่หากเราทำก่อนคนอื่นๆ หรือทำในช่วงที่คนอื่นๆหยุดพักร้อนยาวๆเนี่ย มันน่าจะเป็นช่องทางดีๆที่ทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะ กอบโกยในช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้เนาะ ช่วงนี้เนี่ยคือโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวเลยนะคะ มุ่งเป้าไปที่ความมั่นคง มองถึงเป้าหมายชีวิตอย่างชัดเจนมากๆ ว่าเราต้องการอะไรนะคะ แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ในการที่ถ้าคุณจะต้องเจอกับ ผู้คนมากมาย คุณก็รู้ตัวว่าจะต้องปรับตัวกับสภาพแวดล้อมยังไง ต้องจัดการยังไง รับมือยังไงนะคะ มันบ่งบอกถึงในช่วงเวลานี้เนี่ย คุณก็จะมีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดมากขึ้น มีโอกาสได้พบเจอกับผู้คนมากมาย เจอทั้งคนที่เรารู้สึกว่าถูกใจ เจอทั้งคนที่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยจะถูกชะตาสักเท่าไหร่เนี่ยนะคะ ก็เจอทั้งคนที่อาจจะไม่ชอบเรา หรือว่าคนที่แอบรู้สึกดีกับเรา คือมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะมีแรงดึงดูด มีผู้คนเข้ามามากมายในชีวิตนะคะ เรื่องของความรักเนี่ย ตอนนี้นะ The World นี่มันบ่งบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกว่าแฮปปี้กับการเป็นอิสระ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะปิดกั้นอะไรขนาดนั้น ตัวคุณเองก็ยังต้องการ คู่ชีวิตตัวคุณก็ยังต้องการใครสักคนที่เข้าใจคุณจริงๆนะคะหรือว่าใครที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยคุณก็ต้องการให้คนรักเนี่ยยังดูแลยังเอาใจใส่ยังอยู่เคียงข้างคุณหรือเวลาที่เราจะหันไปต้องการความพึ่งพาจากใครเนี่ยก็ยังอยากที่จะเจอใครสักคนอยู่เป็นช่วงเวลาที่เราก็ยังต้องการความรักยังต้องการนะคะกำลังใจยังต้องการที่ชาร์จพลังแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความเป็นตัวของตัวเองต้องการที่จะเดินไปในเส้นทางที่เรารู้สึกว่า เราเนี่ยจะประสบความสำเร็จกับมันยังไม่อยากให้ใครมาบงการนะคะไม่อยากให้ใครมาเหมือน ขีดเส้นเอาไว้ว่าเราจะต้องทำอะไรอะไรประมาณนั้นเนาะยิ่งถ้าใครนะคะที่อาจจะไม่ได้ทำงานหรือว่าแฟนเนี่ยให้ออกมาเป็นแม่บ้านเป็นพ่อบ้านอาจจะไม่ได้มี อาชีพที่เป็นงานประจำเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรใหม่ๆไม่อยากที่จะพึ่งพาสามีไม่อยากที่จะพึ่งพาภรรยาอยู่ฝ่ายเดียวแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าอยากจะเอาศักยภาพความสามารถของตัวเองที่มีเนี่ยออกมาใช้นะคะมันจะมีความกระโหย ความโหยหาเนาะความแบบ นะคะกระตือรือร้นมากขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะความรักปัจจุบันที่คุณจะเจอเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะคะมันมี5เหรียญมามันก็ยังบ่งบอกว่ามันยังขาดสภาพคล่องทางความรู้สึกที่ดีอยู่ นะคะในช่วงระยะเวลาตลอดทั้ง31วันธันวาคมนี้เนี่ยมันก็จะมีช่วงที่ต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างรับผิดชอบ หน้าที่ของตัวเองจนไม่ค่อยมีเวลาให้กันอย่างที่บอกไปค่ะมันเป็นช่วงที่คุณอยากทำหลายอย่างอยากทำงานเพิ่มอยากรับจ็อบพิเศษนะคะบางทีเราก็มองเห็นว่าเรื่องของการเงินเนี่ยมันน่าจะสำคัญกว่าเรื่องของความรักคุณก็จะใช้เวลาทั้งหมดตรงนั้นเนี่ยให้กับการงานเพื่อที่จะได้เงินมาเราก็จะได้เอามาจุนเจือครอบครัวนะคะเรามองในมุมนั้นมากกว่าแต่คนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าอยากใช้เวลากับคุณในวันหยุดเนี่ยที่มันไม่ได้มีตรงกันก็อยากที่จะใช้เวลาตรงนี้ให้เต็มที่คนรักของคุณอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะมีอาชีพเสริมเข้ามาก็ได้นะหรือเขารู้สึกว่าเขาทำงานมาเยอะแล้วเขาเหนื่อยเขาอยากจะใช้เวลาพักผ่อนกับคุณบางทีความคิดมันไม่ตรงกันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าห่างๆต่างคนต่างใช้ชีวิตตัวเองโดยที่อาจจะไม่ค่อยได้สนใจความรู้สึกกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงธันวาคมนี้ก็ต้องระวังเรื่องของระยะห่างมันจะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยได้เติมเต็มกันอย่างเต็มที่เกิดขึ้นนะคะพระราชินีเหรียญเนี่ยตัวตนของคุณก็ยังคาดหวังในเรื่องของ รายได้เรื่องของความมั่นคงนะคะยิ่งคนที่โสดอยู่เรารู้สึกว่าเราอยากจะสร้างคุณค่าให้กับตัวเองเพื่อที่ว่าวันหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่าเรามีพร้อมในทุกๆด้านแล้วเนี่ยเราก็อยากที่จะมีสิทธิ์ในการเลือกใครสักคนหนึ่งที่เหมาะสมกับเราจริงๆแต่พอเราพยายามที่จะ ทำนู่นทำนี่ค่ะมันก็ไม่มีเวลาที่จะออกไปหาใครเนาะและเราก็อาจจะยังไม่มีความรู้สึกว่าใครที่เหมาะสมกับเราในช่วงนี้คนที่เข้ามานะคะก็ยังรู้สึกว่าอาจจะยังไม่คู่ควรคุณก็เริ่มมีเป้าหมายมีความฝันวาดฝันในชีวิตรักที่มันมีขั้นตอนในลำดับหนึ่งในระดับหนึ่งเนาะและเราก็จะคาดหวังว่าไม่อยากที่จะได้ใครที่จะเข้ามาแล้วเป็นภาระเนาะเพราะราชินีเหรียญนะคุณสามารถสร้างความมั่นคงได้ด้วยตัวคุณเองนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากได้ใครสักคนถ้าไม่มา support ก็ขอให้มาเพื่อที่จะสนับสนุนกันหรือว่ามาเพื่อที่จะเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำซึ่งกันและกันและค่อยๆเติบโตไปด้วยกันจะดีกว่าเราจะมองความรักในมุมนี้นะคะในช่วงเดือนธันวาคมด้วยเนาะมันอาจจะเป็นช่วงส่งท้ายปีแล้วก็เป็นช่วงที่คุณยังไม่ได้อยากที่คิดจะเริ่มต้นแบบจริงจังก็อยากให้มันหมดปีนี้ไปก่อนแล้วเริ่มต้นปีใหม่เริ่มต้นฟ้าใหม่วันใหม่เราก็ค่อยว่ากันใหม่ในเรื่องของความรักมันจะมีความคิดประมาณนี้เกิดขึ้นที่สำคัญเนี่ยนะคะคุณอาจจะมีพลังงานของคนที่เราพบเจอกันผ่านทางโลกออนไลน์หรือรักที่คุณกำลังคุยอยู่นะคะคนคุยอยู่อาจจะได้เจอกันจากทางไกลนะคะทำงานอยู่ต่างจังหวัดทำงานอยู่ต่างประเทศไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะได้ตรงกันในการคุยกันดีๆสักเท่าไหร่ระยะทางก็เป็นอุปสรรคอยู่แล้วนะเรื่องของเวลาก็เป็นอุปสรรคเข้าไปอีกอาจจะทำให้บางทีเนี่ยมันเหมือนกับไม่ค่อยมีเวลาให้กันเต็มที่ความเข้าใจก็จะน้อยลงในการพูดคุยกันแต่ละครั้งของเราเนี่ยมันก็จะพูดคุยกันในเรื่องของเหตุและผลนะคะ วันนี้เราเจออะไรวันนี้เขาเจออะไรมันออกแนวเหมือนกับว่า เป็นที่ระบายเป็นที่ปรึกษาเรื่องชีวิตส่วนตัวกันมากกว่าที่จะคุยหวานๆเติมเต็มความรู้สึกหยอดกันในเชิงชู้สาวนะคะยิ่งใครที่โสดอยู่เนาะก็อาจจะมีคนทางไกลนะคะทักเข้ามาจีบผ่านทางโลกออนไลน์นี่แหละคนคนนี้เขาอาจจะติดตามคุณมาอยู่ตลอดอยู่แล้วหรือว่าเราเป็นเพื่อนกันมานานแล้วแต่คือเราไม่ได้สนใจเขาก็ดูคุณอยู่ห่างๆนะคะยิ่งหากใครที่ทำงานหรือว่าโพสต์อัปเดตโซเชียลอยู่บนโลกออนไลน์อยู่สม่ำเสมอเนี่ยเขาคนนี้กำลังสนใจคุณอยู่แต่ด้วยที่มันไม่มีจังหวะก็เลยยังทำให้คุณคลาดเคลื่อนกันธันวาคมนี้นะคะก็อาจจะมี สุขสันต์วันปีใหม่หรือว่าใช้ช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยในการหว่านเสน่ห์เพื่อที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราสองคนจะได้มาพูดคุยกันธันวาคมนี้ก็ยังคงจะเป็นการที่เจอใครมาหว่านเสน่ห์อาจจะยังไม่ได้เริ่มต้นกันอย่างจริงจังก็ต้องรอปีใหม่นะคะว่าจะมีข่าวดีจะมีคนเข้ามาจีบจะมีการเริ่มต้นพูดคุยในความสัมพันธ์ที่จะทำให้คุณหัวใจพองโตในปีใหม่หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นในเดือนถัดไปนะชาวธาตุดินนะคะ แล้วก็ยังบ่งบอกว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ตัวชาวธาตุดินเวลาคุณรักใครแล้วคุณรักจริง คุณให้ความสำคัญกับความรักมากๆนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่กว่าจะ move on จากรักครั้งเก่าจากอดีตที่มันเคยผิดหวังมาเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่าในทุกๆบทเรียนที่คุณผ่านมาที่คุณเผชิญมา มันทำให้คุณรอบคอบกับการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กับใคร เสมอนะคะ มันก็จะทำให้คุณเองเนี่ย อาจจะยังมี เขาเรียกว่าอดีตเก่ายังคงเป็นบาดแผลในใจ คุณไม่ได้จมปักนะ พลังงานคุณมันไม่ได้บ่งบอกว่าคุณกำลังจะจมปักอยู่กับเรื่องราวอดีตจนไม่สามารถ move on ได้ แต่มันหมายความว่าคุณไม่กล้าที่จะไว้ใจใครง่ายๆ ทุกการเปิดโอกาส ทุกการเปิดใจ คุณมีการระมัดระวังตัวอยู่เสมอ มีลิมิตที่จะให้ใจคนอื่นอยู่เสมอ นะคะ หรือว่าหากคนรักที่เคยมีการผิดพลาดกันมาก่อน การให้โอกาส การให้อภัยกันเนี่ย คุณก็เปิดโอกาส พร้อมที่จะให้อภัย ไม่มีทิฐิในเรื่องเดิม แต่แค่ว่าบางทีเรื่องที่มันเคยผ่านมา มันก็ยังทำให้คุณเนี่ยยังไม่กล้าที่จะไว้ใจคนรักแบบ 100% มันเหมือนยังทำให้คุณเนี่ยต้องมีสติฉุกคิดอยู่ มันก็อาจจะทำให้ไม่ได้เจอกับความรักที่หวานชื่นในช่วงเดือนธันวาคมนี้สักเท่าไหร่นะคะ หรือใครที่คบคุยกันมานานแล้วแหละ ทุกอย่างมันเริ่มลงตัวแล้วก็อาจจะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการมั่นหมาย การพูดคุยกันในเรื่องของจำนวนเงินนะคะ การวางแผนที่จะแต่งงาน การวางแผนที่จะมีบุตรมีบริวารนะคะ ว่าเราจะเอาเงินเนี่ยมา จัดแจงในลำดับไหนแบบไหนเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้ไม่หมดเงินไปแบบสุรุ่ยสุร่าย เราจะได้มีเงินในการสร้างครอบครัวที่มั่นคงร่วมกันเนี่ยหลายคู่ก็อาจจะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการแชร์หรือว่าการ ต่างฝ่ายต่างมีรายได้ก็ นำเงินเปอร์เซ็นต์ที่หักเนี่ยมาเก็บเงินร่วมกันเพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้เงินนี้ในอนาคตหรือมีข้อตกลงร่วมกันว่าในอนาคตหากมันจะต้องมีข้อผิดพลาดจริงๆเงินก้อนนี้จะเป็นของใครอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่ามันเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะเต็มไปด้วย เหตุและผลแล้วก็เรื่องของการเงินซะเป็นส่วนใหญ่ นะคะหรือหลายๆท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้ของมีค่าจากคนรักด้วยเนาะเทศกาลปีใหม่คริสต์มาสนะคะหรือว่าเป็นช่วงที่โบนัสออกเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์ที่ได้ของมีค่าจากคนรักนะคะหรือว่าตัวคุณเองเนี่ยแหละอาจจะได้เสียเงินนะคะในการ เปย์คนรักก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะชาวธาตุดิน นะคะเนี่ยค่ะมันบ่งบอก6เหรียญนะมันบ่งบอกถึงการที่ตัวคุณเองก็มีน้ำใจด้วยหรือบ่งบอกอีกในความหมายหนึ่งหมายความว่าการที่คุณทุ่มเทกับอย่างอื่นจนหลงลืมคนรักเนี่ยมันมีค่อนข้างสูงมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องจัดเวลาให้คนรักด้วยบางวันที่เราไม่ควรจะทำ OT ไม่ควรจะทำสองแรงหรือว่าเดี๋ยวเบรกเอาไว้ก่อนนะก็ควรที่จะหาเวลาที่มันตรงกันเนี่ยเป็นเวลาดีๆไปใช้เวลาร่วมกันเนี่ยเพราะอย่างน้อยมันจะเกิดความสุขนะ10ถ้วยเกิดความสุขเกิดความสบายกายสบายใจแล้วก็เหมือนมันมีการเติมเต็มอะค่ะบรรยากาศของคุณมีโอกาสที่จะได้ไปเจอกับครอบครัวด้วยหรือมีโอกาสที่จะได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการออกไปเจอกับเพื่อนฝูงของเขานะคะทำให้เรารู้สึกว่าเกิดความสบายใจเกิดความมั่นใจคือมันจะเป็นช่วงเวลาที่ครอบครัวใหญ่อะค่ะได้พบเจอกับคนมากมายที่กำลังจับตามองดูความสัมพันธ์ท่ามกลางสายตาผู้อื่นสายตาคนอื่นอะไรแบบเนี้ยก็ต้อง พยายามอาจจะต้องหาเวลาเตรียมตัวเนาะบางทีเดี๋ยวเขานัดวันเวลากับผู้ใหญ่เอาไว้แล้วเดี๋ยวเราติดงานยุ่งๆเดี๋ยวมันจะเหมือนกับว่าเวลาไม่ตรงกันแล้วเดี๋ยวมันจะแย่เอานะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์นะคะบทสรุปมันเป็น8ถ้วยแหละคือมันไม่ได้หวือหวามันไม่ได้ดีแบบแฮปปี้มากๆก็จะมีอารมณ์น้อยอารมณ์น้อยใจแต่ทุกๆสถานการณ์มันก็ยังพอให้เรามองเห็นถึงข้อดีมากกว่าข้อเสียที่พร้อมจะไปต่อกับความรักครั้งนี้ความรักก็ยังถือว่าอยู่ในจุดที่ทรงๆยังดีไม่ได้แย่อะไร คนที่ยังโสดอยู่ก็มีโอกาสได้เริ่มต้นคุยนะคะแต่ว่ายังไม่ได้มีสถานะที่จะสละโสดเนาะโอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ